สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมสงบนั่นเองนะ เราก็จะมานั่งเรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ชีวิตจริงของเมียฝรั่งต่างประเทศนะคะ โอ้ย <coughs> เสียงก็ไม่ค่อยดี ช่วงนี้อากาศก็จะแบบเย็นๆร้อนๆนะ แต่ตอนนี้นี่อากาศแบบสบายๆอยู่ในบ้านเนาะ เราก็เลยแบบสบายๆ แต่ว่าคอมันก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เนาะ วันนี้ก็อยากจะมานำเหนืออีกแล้วมุมสงบตรงนี้นะ <laughs> แล้วสำหรับวันนี้นี่ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆ หรือไม่ก็ใครก็แล้วแต่นะคะที่จะมาใช้ชีวิตในต่างแดนนะ จะมาอยู่ในยุโรปนะ อาจจะมาอยู่กับแฟนของคุณ หรืออาจจะมาหางานทำ หรืออาจจะอยากจะมามีประสบการณ์เพื่อมาดูเรียกว่าช่องทางที่จะสามารถทำมาหากินได้ ช่องทางที่เราจะสามารถมาเรียกว่างานที่เราจะมาปุ๊บสามารถทำได้เลยนะ วันนี้เราก็มานำเหนืออีกแล้วนำเหนือนะเนี่ย หนึ่งสิ่งเลยนะคะ เราต้องพกความมั่นใจมานะ แล้วก็เราจงอย่ากลัวเราต้องมีความเชื่อเนาะนะคะ เชื่อแล้วก็ไม่ต้องสงสัยด้วยนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนองานที่ไม่ต้องใช้ภาษาเยอะนะ ถ้าคุณมาใหม่ๆเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกลัวนะ เราจะสามารถทำงานได้เลยเนาะนะคะ วันนี้จะเอามาสักห้าอย่าง ให้เราได้แบบชิวๆไปก่อน งานแรกก็คืองานทำความสะอาดนั่นเองเนาะ ไม่ต้องใช้ภาษาเยอะ ทำงานก็แบบใช้สมาธิเนาะ ก็ทำไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครเนาะ งานทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะมีแบบไปสมัครในบริษัทเขาด้วยนะคะ ก็เหมือนแม่บ้าน แม่บ้านทำงานโรงแรมหรือแม่บ้านทำงานบริษัทต่างๆ อันนี้ก็ไปสมัครตามบริษัทอย่างเป็นทางการเนาะ เป็นแบบงานงานแบบทั่วๆไปอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ทำความสะอาดแบบ privat นี่ก็คือเรามาแบบหางานแล้วก็ไปไป present งานเองนะ เหมือนเหมือนที่เราทำเนี่ย อันนี้ก็เป็นงานทำความสะอาด mini job เนาะ เราก็ทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนาะ ครั้งละสี่ชั่วโมง แล้วก็จะเป็นบ้าน privat อื่นๆที่เราไปติดต่อเองนะ อันนี้ก็โอ้มาปุ๊บไม่ต้องใช้ภาษาทำได้เลย แล้วก็คนที่นี่จะบอกว่าใจดีมากๆนะ คนคนแก่ที่ส่วนมากเราจะทำบ้านของคนที่มีอายุเนาะ ก็เหมือนแบบคนที่วัยเกษียณนะคะ ก็คือเขาจะใจดีแล้วก็ คนเกษียณที่นี่นะ คนแก่คนมีอายุนี่เราเราเท่าที่เราเห็นนี่จะเป็นคนที่แบบจิตใจดีมากๆเลยนะ ก็คือเราก็อยากจะไปช่วยด้วยได้บุญด้วยได้เงินด้วยอู้ยอันนี้สบายเลยเนาะ คนแก่ที่นี่ใจดีจริงๆนะ เนาะเราอยากจะบอกเลยก็คืองานทำความสะอาดคุณไม่ต้องใช้ภาษาเยอะคุณทำได้เลยนะ อันที่สองก็งาน อันนี้นี่ ใครอยากรวยก็เนี่ยงานนวดนะที่ไม่ต้องใช้ภาษาเยอะ นะคะ มาปุ๊บเราก็ทำได้เลย นะคะ เพราะว่าเราก็แค่แบบอาจจะต้องเรียนมาเนาะใครที่มีเวลาอยาก รวยอยากมีเงินอยากเป็นเจ้าของร้านของตัวเอง หรืออยากแบบ เอ่อเรียกว่ามีหน้ามีตาในสังคมไม่ต้องมาเป็น เอ่อคนงานของใครอยาก เปิดบริษัทเป็นของตัวเองเป็นเจ้านายของตัวเองคุณก็เรียนนวดมานะ แต่ถ้าใครยังไม่มีทุนเราก็ ไปสมัคร ก็เป็นลูกมือไปก่อนนะอู้เป็นลูกมือสบายจะตายกับคุณ ไม่ต้องรับผิดชอบเยอะงานร้านนวดนี่ก็ ต้องมีต้นทุนเนาะ นะต้นทุนโอ้ย แต่เราก็บอกเลยเลยนะว่าอยู่ที่นี่ในตัวเรานะไม่ ไม่มีใครได้อะไรเงินเยอะเท่ากับคนที่ทำร้านนวดนะนวดที่ถูกต้องนะ <laughs> นวดนวดที่ถูกต้องนวดไทยนะ ไม่ได้แบบ นวดอย่างอื่นอันนั้นเราก็ไม่รู้เนาะ แต่เท่าที่รู้ว่านวดแบบถูกต้องนี่ก็งานเยอะแล้วนะ เงินเยอะด้วย ขาดคนเยอะด้วย โอ๊ย ได้ทิปดีด้วย นั่น นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงก็มาได้เลย ขาดคนเยอะ นะ ในเมืองที่เราอยู่ก็หาคนนวดอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวเลยนะ อันนี้ก็ลุยต่อไปเลยเรียนมาด้วยนะ อันที่สามก็คืองานเอ่องานล้างจานเนาะ งานล้างจานในร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบไปล้างทีละใบแล้วก็ แช่กะละมังไม่มีนะ งานล้างจานก็คือ ล้างเครื่องเขามีเครื่องใหญ่ๆเราก็แค่แบบปัดเศษอาหารออกแล้วก็เอาใส่ใส่เข้าไปในเครื่องเนาะแล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็แห้งสับเสร็จเรียบร้อย นะคะ ล้างเสร็จมันก็จะมีตั้งเวลาก็เปิดออกมาคือจานนี้ก็ไปใช้ได้เลยเนาะอันนี้ก็สำหรับร้านอาหาร อะไรเงี้ยที่แบบต้องใช้จานเยอะๆเนาะร้านบุฟเฟ่อะไรเงี้ยโอ้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวร้านบุฟเฟ่นะ ตอนนี้มา ทำงานก่อนงานที่ไม่ต้อง งานที่มาทำได้เลยนะอันที่สี่ก็คืองานเสิร์ฟเนาะก็เสิร์ฟเราก็มีเมนู เอาแค่เบอร์โต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเสิร์ฟตามโต๊ะ ถึงแม้ว่าคนอื่นจะเรียกเราสั่งอาหารเราก็บอกว่าขอโทษค่ะฉันเสิร์ฟอย่างเดียวค่ะฉันไม่รับออเดอร์เนาะมันก็จะมีเป็น คนรับออเดอร์ต่างหากคนเสิร์ฟก็เสิร์ฟอย่างเดียวไม่ต้องกลัวเอาไปวางให้มัน ถูกโต๊ะแค่นั้นอันนี้ก็สบายๆชิลๆนะคะ มันเป็นเรื่องที่เราก็สามารถทำได้นะเราก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสให้มันดูแบบ เออสวยๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้เนาะ อันอันงานที่ห้าก็คืองานร้านเอเชียช็อปก็เป็นการไปจัดวางพวก เอ่อเป็นพนักงานในร้านเนาะไปจัดวางของเรียงให้มันถูก ตามเอ่อ อาหารแล้วช่องผัก ช่อง เอ่อเส้นช่องอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบจัดเรียงธรรมดาเหมือนร้าน แบบว่าทั่วไปร้านเนตโต้หรือร้านอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือจัดวางผักให้มันสวยงามเรียบร้อยอะไรเงี้ยไม่ต้องใช้ภาษาเราก็ทำงานไปเงียบๆใช้สมาธิไปอะไร นู่นนี่นั่นนะคะ ก็อย่างที่บอกงานห้าอย่างเนี้ยนะคะคุณมาปุ๊บคุณไม่ต้องใช้ภาษาเยอะคุณก็ทำได้เลยนะ แต่ก็ ถ้ามาครั้งแรกนะคุณอย่าเพิ่งออกตัวแรงนะแบบมาปุ๊บฉันอยากจะออกไปทำงานเลย มาครั้งแรกเราต้องเอาใจสามีก่อนนะ สามีฝรั่งของคุณที่ที่คุณมาอยู่กับเขาเราต้องเอาใจเขาก่อนเพราะที่นี่นี่ การตรงเวลาต้องเป๊ะๆนะ เขามาจากที่ทำงานหรืออะไรเราก็ต้องจัดเตรียมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องบริการก่อน มันเป็นช่วงโปรโมชั่นของสามีเราเราก็แบบบริการ เอ่อ take care ดูแลเขาให้แบบดีๆก่อนแล้วเราค่อยตะเกียกตะกายไปหางานทำไม่ต้องรีบนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ บางทีเราอาจจะ ลืมไปแบบโอ้โหจะต้องรีบหางานทำเดี๋ยว จะรีบส่งเงินส่งทองกลับบ้านกับช่องส่งให้ญาติพี่น้อง ไม่ต้อง เอาตัวเองให้รอดก่อน นะคะ อันนู้นน่ะค่อยว่ากันมีก็ส่งไม่มีก็ให้เขารอ เพราะว่าเราอยู่ที่เนี่ยเราต้องดูแลตัวเองก่อนคนอยู่ในต่างแดนเราจะบอกว่าคุณเนี่ย เหมือนอยู่ในกับระเบิดเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณเป็นอะไรไปเนี่ยไม่มีใครมาช่วยได้นะ คุณจงมีเพื่อนเอาไว้นะ ไปอยู่เมืองไหนเราก็ต้องเสาะแสวงหาว่ามีใครที่เป็นคนไทย อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่จะสามารถช่วยเราได้และเพื่อนก็จะสามารถ หางานให้เราทำได้เนาะ อันนี้นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ เราต้องเรียกว่า หาตัวช่วยเอาไว้ปลอดภัยที่สุดนะ เพราะว่าสามีของเราเราก็มาใหม่ๆยังไม่รู้กำพืชมันเนาะ มันจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะ เจอกันเอ่อ ไม่นานแต่ว่าไม่เคยมาที่นี่เลย อันนี้ก็อันตราย แต่ถ้ากันเจอกันเร็วๆแล้วเราเคยมาดูวิถีชีวิต ของเขาแล้วว่าเป็นยังไง แล้วก็ เราก็มาแบบ เออมาแต่งงานอันนี้ก็ได้ระดับหนึ่งแต่ไม่การันตีนะอู้เราอยากจะบอกว่า ไม่มีมีเรื่องราวที่แบบโอ้โห เอาไว้ในคลิปอื่นแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาเรียกว่าแชร์ให้ฟังให้เป็นข้อคิดแล้วก็ ข้อเรียกว่าเตือนภัยเนาะเราจะได้รู้ รู้หลบรู้หลีกทันเนาะในเมื่อมาอยู่กับ แฟนของเราที่นี่ว่าอะไรที่เราควรจะ ระวังแล้วก็ชีวิตคู่เราจะสามารถประคับประคองไปได้นะวันนี้ก็เอาแค่งานมาก่อนนะขอบคุณอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันและกันด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เรามีคลิปออกอากาศทุกวันเลยนะเราก็จะมา เอ่อเรียกว่า แบ่งปัน ซึ่งกันและกันข้อคิดดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องของเรานะ เราก็มีหลายๆแนวทางให้ได้เลือกเนาะงานในต่างแดนงานอิสระ งานถักโครเชต์เนี่ยอันนี้ นะคะ เสื้อผ้าผ้าคาดผมอันนี้คือเราก็ถักเองไม่มีเงิน ไปซื้อของยี่ห้อนะ ถักเองสวยด้วยมือเราแล้วก็ใครคบหนุ่มต่างชาตินะเราก็ ไปลองถักผ้าพันคออะไรให้เป็นของขวัญน้องเขานะ เขาจะชอบแล้วก็จะประทับใจเรา มากๆเลยเพราะเป็นฝีมือ ของเราเองนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย Auf Wiedersehen. Tschüss.